สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ร้านถั่วนะคะ บ้านถั่วป่าปุนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นร้านของเพื่อนออยนั่นเองค่ะ ที่มาที่ไปก่อนที่จะมาเปิด YouTube ก็ที่นี่นั่นเองนะคะ ก็คือบ้านถั่วนั่นเองค่ะ ทุกคนหลาย ๆ คนนะคะ ที่ติดตามน้องตั้งแต่ช่วงแรกๆนะคะ น่าจะรู้นะคะว่าน้องมาจากที่นี่ที่แรกนะคะ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู การคั่วถั่วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วเน่าเหรอ
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองนะคะ นี่ก็จะเป็นถั่วเหลือง อยากจะบอกว่าถั่วเหลืองนี่นะคะ เป็นครั้งแรก ที่หนูรู้จักออยนะคะ ใช่ไหมเมื่อก่อนนี่ถั่วเหลืองเพื่อสุขภาพค่ะ ร้าน
เออใช่ใช่ตั้งชื่อแบบนี้
ร้านจะชื่อนี้นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นของ
บ้านถั่ว
บ้านถั่วป่าปูนะคะ ซึ่งเพิ่งเปลี่ยนตอนที่ออย
มีสินค้าหลายอย่าง
ออยออยออยจบใช่ไหมเรียนจบใช่ไหมเรียนจบ
เรียนจบใช่ไหม
แล้วก็ออยก็กลับมาทำกิจกรรมต่อจากแม่นะคะรับแปะมือจากแม่หรือว่ารับช่วงต่อนั่นเองนะคะ ก็เปลี่ยนจากเป็นบ้านถั่วเพื่อสุขภาพ กลายเป็นบ้านถั่วป่าปุใช่ไหมถั่วเหลืองเพื่อสุขภาพสิ <laughs> เริ่มงง
ตอนแรกเป็นถั่วร้านถั่วเพื่อสุขภาพไม่มีคำว่าเหลืองถั่วเพื่อสุขภาพเฉยๆแล้วก็เปลี่ยนมาให้สั้นๆว่าบ้านถั่วป่าปูแล้วตอนนี้คือให้มันสั้นกว่าเดิมก็คือบ้านถั่วแม่ฮ่องสอนจบมันง่ายดี
ถั่วเหลืองเพื่อสุขภาพ ไม่มีเหรอ อ๋อ บ้านถั่ว อ๋อ ใช่ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจที่อยากซื้อถั่วนะคะ ก็มีถั่วหลายชนิดมากค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้คือ original เลยนะ
ถั่ว original ตั้งแต่
อันนี้คือแช่น้ำแล้ว
ตอนแรกนะคะอันนี้คือแช่น้ำแล้วนะคะ มันก็จะเย็นๆหน่อยค่ะ เอาไปทำเป็นน้ำเต้าหู้ได้ไหม
ได้ได้อันนี้อะไรน้ำเต้าหู้แต่ว่าถ้าถ้าไม่อยากทำน้ำเต้าหู้ก็คั่วอย่างนี้เนาะ
คั่วอย่างนี้นะคะ จะบอกว่ากรอบมากหอมอร่อยนะคะ
นี่ลองมดลองชิมดู
อันนี้เหรอคั่วเสร็จแล้วเหรออ๋อไม่ใช่
ไม่รู้ มันกระมังอะไรเนี่ยนี่นี่นี่กระด้ง
อ๋อในกะละมังนี่แม่เขาบอกอ๋อในกะละมังนะคะ
ลองชิม
อร่อยนะ อืมกรอบ ทุกคนได้ยินเสียงไหมไม่ได้ยินใช่ไหม <laughs> ค่ะ เดี๋ยวน้องจะพาไปดูการคัดถั่วอยู่ตรงจุดนู้นนะคะอันนั้นก็จะเป็นถั่วเหลืองใช่ไหม
เหมือนแคบหมู อ่า
โอ้ไม่ใช่ ถั่วดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูไม่แน่ใจเหมือนกันอะเพราะว่า
ถั่วเหลืองสิ
อ๋อเออใช่เพราะว่าถั่วลายเสือเราคั่วตอนเช้าแล้วไง
อ๋ออันนี้คั่ว นู่นค่ะแม่กำลังแพ็คอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการคัด อันนี้คั่วเสร็จแล้วใช่ไหมคะ คั่วเสร็จแล้ว แล้วก็กินด้วย <laughs> อ๋อ ชิมแล้วค่ะ นี่เขาก็จะคัดด้วยด้วยคนนะคะ ไม่มีเครื่องจักรนะคะ นี่ค่ะ คัดสดๆอย่างนี้ อันที่ไม่ดีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เอาไปให้หมูอาหารหมู
อ๋อหมูกินด้วยเหรอ
ใช่หมูกิน
ไม่มีไก่ใช่ไหม
ไก่ก็ได้แต่ว่าแถวนี้คนเลี้ยงหมูเยอะไง
แต่ว่าตอนนี้ก็คือมดกิน
<laughs>
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูถั่วลายเสือนะคะ อยู่ตรงนู้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ถั่วลายเสือนี่เพิ่งมา มีตอนที่ออยขายใช่ไหมหรือว่ามีก่อนหน้านั้นแล้ว
ตอนที่เราเรียนอันปตรีอ่ะ
แม่ อ๋อ แม่เอามาขายนะคะ นี่ดักทักทายคุณแม่นะคะ แม่ออยนั่นเองค่ะ ไม่สุภาพอ๋อ
ไม่ใช่ค่ะอ้อ
ไม่สุภาพอันนี้ก็จะเป็นถั่วลายเสือนะคะ เป็นถั่ว ที่แบบ ไม่ผ่านการต้มไม่ผ่านอะไรเลยค่ะ เป็นแบบ original ใช่ไหม นี่
ใช่ถั่วลายเสือ
ก็คือ หอมมันกรอบอร่อย ก็คือกินแล้วเพลินนะคะ จะกินเรื่อยๆค่ะ อร่อย แล้วก็ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าร้านค่ะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตามน้องมาดิ นี่ค่ะทุกคน หน้าร้านก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วลายเสือค่ะ ส่วนใครที่แบบ แฟนนอกลู่นอกทางนะคะ กินถั่วซี่ลายได้นะคะ <laughs> โอ้ย
มันจะกรอบๆอ่ะเนี่ย
ใช่ อันนี้ก็คือจะผ่านการต้มก่อนเนาะ แล้วก็เอามาคั่วให้แบบหอมๆกรอบๆค่ะ แล้วก็จะมี
นี่ถ้าใครอยากเห็นรูปถั่วนี่เธอชี้ให้ เอฟซี
นี่ค่ะ
ดู
รูปถั่วแบบ ใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายลายเสือค่ะ นี่ก็ออยก็เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนเป็นถั่วลายเสือตอน ตอนไหนอะตอนจบแล้วใช่ไหมหรือว่ามีตั้งแต่ต้นแล้ว
ถั่วลายเสือเหรอเมื่อก่อนนี่เขาเรียกกันว่าถั่วลายเฉยๆนะแต่ว่าลูกค้ามาตั้งให้นะคำว่าลายเสือ
ถั่วลาย แต่ว่า
เมื่อก่อนนี่เราขายแบบนี้เออ
ถั่วแบบนี้ ถั่วธรรมดาแบบนี้ก็อร่อยนะคะ
เนาะสมัยก่อนแบบธรรมดาก็อร่อยแล้วนะสำหรับเรา
รู้สึกว่ามี ใช่ มีเป็นโยชน์ด้วยไม่ใช่เหรอ นี่ทุกคนอยากแนะนำอันนี้ค่ะป๊อปคอร์นดอยนะคะ หอมมากกรอบอร่อยนะคะ กินแล้วก็ จะติดใจค่ะ นี่ มีแบบมีอันนี้แบบสีสีดำนะคะ
แล้วก็สีเหลือง
แล้วก็จะมีแบบสีเหลืองค่ะ แต่ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะกินนี่มันก็อร่อยทั้งสองแบบค่ะ แต่ว่าสำหรับหนูอ่ะอันนี้อร่อยกว่า <laughs> แต่ที่จริงมันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าหมดเร็วมาก
อืมใช่อันเนี้ยหมดเร็วจริง
ของแบบชอบชอบแบบขาดตลาดนะคะ
อันนี้ก็ถ้าเธอ on air ไปอ่ะมันก็อาจจะแบบใกล้จะหมดเออ
หมด <laughs> แล้วก็อันนี้เขาก็มาแปรรูปเป็นขนมอะไรนะ ขนม เขาเรียกว่า
ไม่ใช่อันนี้งานโปรยสั่งลองไง
งานปอยสังลองนะคะของไทยใหญ่ส่วนมากถ้าเขาจัดงานปอยสังลองเขาก็จะทำขนม
เออเข้า เข้าแตกปั้นนั่นเออ
ข้าวแตกปั้นอย่างนี้นะคะ กินแล้วก็คือถ้าคนที่
หวานหวานเนาะ
ชอบกินหวานๆนะคะ ก็สามารถกินได้นะคะ มันก็จะยังไงเดี๋ยว
เหนียวเหนียวเออใช่ใช่
เหนียวเหนียวหวานๆนะคะ เหมือนเรากินไปยงนะคะ รู้สึกว่าออยมีเป็นหยงด้วยไม่ใช่เหรอ
มีมีแต่ว่าน้าเราทำเองเป็นอยู่
ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าเป็นหยงคืออะไร เดี๋ยวตามน้องมาค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นคำเรียกของภาษาไทยใหญ่นะคะ หรือว่าน้ำอ้อยแผ่นนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเขาใส่ถั่วด้วยนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ พ่อชอบซื้อไปกินค่ะ ช่วงฤดูร้อนนี่ก็คือมันเป็นหน้าที่แบบทุกคนต้องซื้อไปนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะถึงงานปีใหม่หรือว่างานสงกรานต์นั่นเองนะคะ เราไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ส่วนมากเขาก็จะเอาไปโยงนะคะ ไปรดน้ำดำหัวคุณตาคุณยายหรือว่าคุณลุงคุณป้าน้าอานั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ส่วนมากคนแม่ฮ่องสอนเขาก็จะใช้เนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะ ไป
อ๋อแล้วอีกอย่างอ่า
ไปทำเป็น
คือคนโบราณเขาจะบอกว่ากินแล้วมันหายเหนื่อยอ่ะเวลาร้อนๆอ่ะเนาะ
ใช่ ร้อนช่วงอากาศร้อนๆนะคะ กินแล้วมันจะหายเหนื่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาซื้อไปเยอะๆเพราะเขาก็จะไปทำข้าวยาคูค่ะ ข้าวยาคูก็คือเป็นข้าวเหนียวที่เขามาผสมน้ำอ้อยค่ะ บางคนก็ใส่งาด้วยใส่ถั่วด้วยนะคะ มันก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็คือช่วงนี้เขาก็เริ่มทำกันแล้วเนาะ
ใช่เราอันหมู่บ้านเราเพิ่งทำเมื่อสองสามวันนี้เอง
โอ้ยเสียดายนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหยงนั่นเองนะคะ แล้วก็มีงาดำด้วยนะคะ อันนี้ก็คือคั่วแล้วใช่ไหม
อันนี้งามงามอนอ่ะข้าวปุกงาน่ะที่เขาทำข้าวปุกงา
งาม่อน อ๋อ มันจะหอม หอมอร่อยมาก
นั่นแหละข้าวปุกงากินกับน้ำอ้อยอ่ะเนาะ
แล้วก็มีน้ำผึ้งเหรอ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้น้ำมันงา
อันนี้ น้ำมันงา
น้ำผึ้งหมดแล้วอ่ะเออ
มันคล้ายๆกันเลยอะ <laughs> คล้ายๆกันเลยค่ะ
น้ำมันงาดำค่ะนี่
ไปทำกับข้าวอร่อยนะคะ แล้วก็ทำให้สุขภาพดีด้วย มีประโยชน์หลายอย่างค่ะ
อันนี้เธอรู้จักไหมอันเนี้ยเธอรู้จักไหม
อันนี้หมักสลาค่ะ
ดั้งเดิมทำเธอทำแกงฮังเลไหมเธอชอบทำไหม
ใช่ เออ พ่อ พ่อแฟนอะชอบทำ
เพราะ
อร่อยมาก
เออใช่
แต่ฉันทำไม่เป็นอะ
พูดแล้วหิวข้าวเลยเนาะ
เนาะเนาะแล้วก็ถ้าแกงฮันเลนะคะ ถ้าแบบเจ้าไหนที่ทำอร่อยนะคะข้าวนี่หมดเป็นหม้อเลยค่ะ อันนี้คือไม่ได้โม้นะคะ พูดความจริงค่ะ
เออ แล้วอันเนี้ยคือมันมีมานานก่อนฉันเกิดอีกแล้วมั้งเนาะ
ใช่ หมัสลานะคะ เอาไปทำแกงฮันเลนั่นเองนะคะ ถ้าไปอยู่กรุงเทพนี่มีไหมอ่ะ ไม่มีเนาะ
ไม่มีแต่ฉันวางขาย Shopee แอร์แอบโฆษณา
เออน่าไง เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวน้องจะขึ้นลิงก์ให้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะสั่งสินค้าหรือว่าถั่วเพื่อสุขภาพหรือว่าไปเป็นของฝากของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็สามารถสั่งกันได้นะคะ หรือว่าใครที่อยากได้ของฝากตอนช่วงที่จะถึงสงกรานต์นี้นะคะ ก็สั่งเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวน้องจะขึ้นเพจออยให้นะคะ ก็สั่งทางเพจได้นะคะ เพราะว่าส่งทั่วประเทศค่ะ หรือว่าต่างจังหวัดก็ส่งนะคะ แต่ว่าออกค่าขนส่งเองนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนออยมากๆนะคะ
ฉันต้องขอบคุณเธอที่มารีวิวให้
เอาเหรอ <laughs> ก็จุดเริ่มต้นของน้องนะคะ ที่ก่อนที่จะมาทำ YouTube ก็มาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็คนก็รู้จักเรื่อยๆค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาพริกไปฝากเธอเธอชอบกินพริกไม่ใช่เหรอ
คะ อ๋อ <laughs> ใช่ แต่ช่วยได้กินไม่ได้
อ๋อเออเนาะใช่ใช่ต้องให้นมน้องเออ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย